สวัสดีครับมื้อนี้เฮ็ดกับข้าวกินครับ เมนู ผัดปลาไหลหรือเอียน ตั้งกระทะร้อนๆใส่น้ำมันครับ พริกกระเทียมครับ ใส่เครื่องปั่นเอาเลย เพราะว่าต้องตำยาก ผัดไปเรื่อยๆ พริกแกง ใส่ไฟพริกแกง พอได้ทีแล้วก็ใส่เอียนครับ เอียนก็คือปลาไหลนั่นแหละ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปหลายๆ หอมไปครับหอมไป ตั้งนี่หอมเกินเลยนี่ นี่ไป เอาน้ำใส่จังน้อยครับ ใส่ไป อุ้ยกินครับ ใส่น้ำเขาอีกครับมันเอาจับขวด กินกับข้าวเจ้า นี่มันน้ำตรงเลงเลยจงเลงโหลด เครื่องปรุง ซอสหอยครับ ใส่เข้าไป แล้วแต่เขาหมัก ใส่หน่อยใส่หลายใส่ไปใส่หลายกับเปลือง ซอสฝาเขียวซอสภูเขาทองซอสปรุงรสใส่หมด ใส่เข้าไปตามชอบ รสแซ่บ ใส่ไป น้ำตาลทรายครับ ใส่ แล้วแต่มักคือกันเอารส มันมีสูตรตายตัว เฮ็ดกับข้าวมีสูตรตายตัว มักไผมักมัน ลางคนก็มักเข้มลางคนก็มักจาง ลางคนก็มักพอดี สุดท้ายก็กินคือเก่า นั่นล่ะครับ มันก็เริ่มฟดอ้อๆแล้วอะ ฟดอ้อๆเอานี่ใส่ครับ กระชายสด ใส่เข้าไป พริกไทยสด กระชาย มันหมดเข้ากันให้ดีๆ อุ้ยหอมครับ เป็นได้กินบ่ครับ อ่ะ มาทักทาย เฮ้ยหอมอำลำครับ อืม หอมหอมหอม ใบมะกรูดครับ ยองยองยอง ใส่เลยแซ่บคือเก่า เฮ้ยเป็นตากินครับ เริ่มสุกแล้ว เริ่มสุกแล้วครับหัวปลาเหลินแล้ว แล้วหัวมันเริ่มเหลินแล้ว มันเริ่มสิสุกแล้วมันเริ่มหัวเหลิน หัวปลาไหลเหลินแล้ว ซิมมึงครับ แซ่บบ่บ่แซ่บก็ปรุงอีก แซ่บแล้วครับ แซ่บเก่า เฮ็ดเองก็แซ่บเก่าแหละ ใส่น้ำปลาจักหน่อยครับ กินเค็มหลายบ่ดี เดี๋ยวไตมาเยี่ยม อื้อกินได้กินครับ มึงไงที่ล่ะอื้อ เป็นครับ เปื่อยดีแล้วครับหัวมันเหลือนแล้ว หัวปลาเหลือนแล้ว ใส่ใบไม้ลงไปครับเนี่ย ใบไม้เข้าไป อือหอมครับ ใบไม้คือใบยี่หร่าแหละ หอม อือเป็นตาแซ่บ เอาไปหวดกับข้าวเจ้าเว้ยครับแซ่บครับ มาเด้อผู้ใดอยากกิน เหมารถทัวร์มาเลยนะครับ เหมารถทัวร์มาเลย ผัดเอียน ผัดปลาไหล พ่อครัวตัวลาย แนะนำ แค่นี้แหละครับไปพ้อกันตอนกินนะครับบัดนี้ต่อไปนี่ตอนต่อไปเลยครับ แค่นี้แหละครับผมผมมีอย่างไร